สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนหน้าพระลานนะคะ บริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูสถานการณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังมีกระแสว่านักท่องเที่ยวต่างชาติลดน้อยลงค่ะ จุดนี้นะคะก็คือประตูวิมานเทเวศค่ะ ซึ่งเป็นประตูทางออกของผู้ที่มาเยี่ยมชม พระบรมมหาราชวังและก็วัดพระแก้ว ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะคะ ปกติจะคนเยอะมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดีนะคะ ปกติตรงนี้ค่ะที่ใกล้ๆกับ 7-Eleven นะคะ เป็นร้านขายของร้านน้ำร้านอะไรต่างๆเนี่ยช่วงเที่ยงคนจะเยอะกว่านี้นะคะ เมื่อกี้ไปถามร้านขายของที่อยู่แถวนี้นะคะ เขาก็บอกว่าน้อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ช่วงพีคๆเนี่ยคนจะแน่นมากก็คืออุโมงค์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นที่นัดหมายของกรุ๊ปทัวร์นะคะ เป็นที่ถ่ายภาพรวมเป็นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะพาดูข้างในว่าปัจจุบันเป็นยังไงค่ะ ตรงฝั่งสนามหลวงด้านนี้ข้างๆกับตึกแดงนะคะ ก็จะเป็นจุดจอดรถทัวร์แล้วก็จะมีของขาย เดี๋ยวจะขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าที่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวลดลงช่วงนี้เห็น
จริงค่ะ มาก น้องๆเขาบอกว่านักท่องเที่ยวลดน้อยลงมาก จีนไม่ค่อยไม่เห็น
จีนน้อยลงนักท่องเที่ยวน้อยลง
น้อยลงมาก
เพราะปกติจำได้ว่าแบบออกมาตอนเที่ยงๆอ่ะจะแน่นมากเลย
ใช่จะแน่นเดี๋ยวนี้ไม่มีคนเลยหนู น้องๆบอกว่าน้อยมาก โอ้ยไม่สู้ก็ต้องสู้ลูกเพื่ออยู่แย่
ใครมาสนามหลวงนะคะอุดหนุนชากาแฟร้านนี้ได้นะคะอยู่ตรงตึกแดงค่ะ
แย่มากตอนเนี้ยแล้วเด็กก็เปิดเทอมอีกโอ้สุดยอด ประเทศไทย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ไปดูด้านในของอุโมงค์หน้าพระลานกันค่ะ ปกติแล้วนะคะ ตรงมุมต่างๆของภายในอุโมงค์เนี่ย จะเต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ค่ะ จะเป็นการรวมตัวกันแล้วก็มาถ่ายภาพร่วมกัน ช่วงพีคๆจะรู้สึกว่ามีหลายกลุ่มมากกว่านี้มากอะ และนี่คือบรรยากาศภายในอุโมงค์หน้าพระลานนะคะ รู้สึกว่าก็โล่งไปเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าช่วงนักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ ที่จำได้เนี่ย ตรงนี้คือแทบจะไม่มีที่เดินเลยอะเพราะว่าจะเต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ค่ะ เราก็จะเดินกลับไปที่ ฝั่งพระบรมมหาราชวังค่ะ แต่พูดตรงๆเลยก็คือว่าคนลดน้อยลงไปจริงๆค่ะ ปกติแล้วตรงนี้คนจะแน่นมากนะคะ มีหลายกลุ่มต่อคิวกันถ่ายภาพตรงนี้ สวัสดีค่ะ นี่คุยกับคุณพี่ไตรราชนะคะ ซึ่งเป็นไกด์นักท่องเที่ยวตรงนี้ใช่ไหมคะ
พาชมราชวัง
ค่ะ จะขอถามว่าที่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวลดลงเนี่ย คิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ช่วงนี้เหรอก็ซบเซาอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ซบเซา
คิดว่าเกี่ยวกับฤดูกาลแบบฝนตกหรือว่า low season ไหมคะ
ส่วนมากไอ้ ช่วงนี้อะมันจะน้อยหน่อย
ค่ะ
แต่ละปีช่วงนี้จะน้อยหน่อย
แต่ถ้าเกิดเทียบกับช่วงนี้กับปีที่แล้วเนี่ยต่างกันไหมคะ
ต่างกันเยอะ ต่างกันเยอะนะแต่ก่อน low season แบบนี้นะ
ค่ะ
ปีนี้อาจจะไม่ถึงครึ่ง ปีที่แล้ว
ไม่ถึงครึ่งของปีที่แล้วเหรอ
น่าจะ หลงเหลงเลยอ่ะ ปกตินี่ผมมาเนี่ยวันหนึ่งได้สักสองชุดบ้างอะไร
ใช่
สามชุดบ้าง
ค่ะ
พวกนี้ไม่มีเลย ชาวญี่ปุ่นก็น้อย
อืม
จีนนี่ยิ่งน้อยเลยน้อยมาก
ก็ต้องให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้คนน้อยลงไหม
น้อย น้อยลงแล้วก็ไม่ค่อยซื้อของบวกกับว่าช่วงนี้น้อยกว่าเดิมอีก
ปกติช่วงนี้คนอาจจะมองว่าแบบเป็นหน้าฝนฝนตกมันเกี่ยวไหมคะ
อาจจะไม่ค่อยนะคะหนูเห็นฝนไม่ตกก็คนน้อยเหมือนกัน
ก็น้อยไม่เกี่ยวกับฝนตก
พอบวกกับว่าฝนตกก็น้อยกว่าเดิมอีก
เออใช่
ใช่
แต่วันนี้วันฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่
ใช่ใช่ยังพอแบบว่าเออต่างชาติมาบ้างเพราะฝนไม่ตก
คือ ถ้าไม่เจอฝนตกอะเขายังมีอารมณ์ซื้อพอฝนตกปุ๊บเจอแขกน้อยปุ๊บทีนี้ไปกันใหญ่เลย
อืม
มันโดยรวมอะ มันไม่อยากใช้จ่ายอะ
อืม ถามหลายๆเจ้าเขาก็บอกว่าน้อยลงเหมือนกัน
น้อยลงทุกที่หนูเห็นประมาณว่าวัดพระแก้วปิดครึ่งวันประมาณ2 โมง3 โมงกว่ายังมีต่างชาติมายืนออตรงนู้นแบบอยากจะเข้าไม่รู้ว่าปิดครึ่งวันเดี๋ยวนี้คือบ่ายโมงครึ่ง2 โมงหมดแล้วอะค่ะ
เพราะว่าออกมาตอนเที่ยงปกติแทบไม่มีที่เดินเลยตรงเนี้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ เมื่อก่อนปิดครึ่งวันคือสองโมงสามโมงยังแบบมาเรื่อย
เดี๋ยวนี้บ่ายโมงนะเที่ยงแล้ว แทบจะไม่เห็นเหลือแขกนะเมื่อก่อน2 โมงยังแขกยังเดินปะปะไป
ๆเดี๋ยวนี้คนน้อย
อืม
เห็นแบบเห็นได้ชัดเลย
อืมก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ
นะคะค่ะ
ค่ะ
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 ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณ